ดูแห้งแล้งมากครับเทียบกับบ้านเรา อ้าวเครื่องแตะพื้นแล้วครับ เครื่องลงแล้วครับ
Ja, mina damer och herrar och alla barn,
ถึงไหนกันแล้ว
välkomna till Gran Canaria och Las Palmas.
ถึงแล้วครับ ลาสปามา
Där har klockan slagit 12:40 lokal tid.
ใช้เวลา 6 ชั่วโมงครับในการเดินทางนะครับ
Med säkerhetsbälte fastspända håller våra gångar och
วีคนี้ เป็นวันแรก
nödutgångar fria från handbagage.
ของการเดินทางนะครับ
Försiktiga när ni öppnar handhyllorna.
ร้อนครับ
ตอนนี้ประมาณสัก20 องศากว่า24ได้มั้ง
อากาศร้อน
แอร์มันยังใช้ได้งานโอเค แต่เชื่อหนาว เล้งเตรียม สโลงมาปูนอนแล้ว
พี่เล้งเตรียมเอาของมาลงเล่นทะเลแล้ว
บรรยากาศไทย บรรยากาศเหมือนเมืองไทย
อากาศร้อนมาก
สุดยอดครับ แต่เมื่อเช้าที่มา
ต่างกันเลยใช่ไหม
สนามบินประมาณเกาะสมุยนะ
ได้
ตอนนี้เราหา ที่จอดรถบัสไม่เจอ ออกมาข้างนอก มาดูว่าเราจะไปถึงที่พักไหม
มันเนี่ยแหละ
น่าจะคันนี้ แดดร้อนมาก
ไม่หาย ผมไม่รู้ป้ายไหน
ดูบรรยากาศรอบ
เอานี่ก็ได้ร่มๆนะพี่
ร้อนไหมร้อนไหม
กำลังหารถไปอยู่งง
ลงพัก
กำลังงงกับ
งงกับหารถอยู่ตอนเนี้ย
รถบัสอยู่ เราหารถบัสเจอแล้ว รถเพิ่งออก เรากำลังจะไปที่พักกัน ใช้เวลาประมาณ ไปที่พักใช้เวลาน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงอยู่ Las Palmas คนขับรถบัสที่นี่ซิ่งมากเลยนะ
อากาศ
ข้างๆก็เป็นทะเล
ยังสวยเลย
ขนาดโตขึ้น ไม่เอาชุดเรามา เข้าขนาดโตขึ้นเลย มาเกาะที่มันทันสมัยไม่เคยมานะ ไม่มีตังค์
ภาษี
อะไรสมัยก่อนเนี่ย เรือ เกาะทะเลทาสีเกาะทะเลทาสี เชื่อมเชื่อมเชื่อม ทั้งวัน ใกล้500 เมตรถึงแล้วเนี่ย
ใกล้น่าจะใกล้ถึงที่พักเราละ
เข้ามาตรงเมืองนี้ก่อนเฉยๆมันยังไม่ถึง
เป็นสถานีเนาะ
แปลงล่างครับ
ต่อหมดเลย
ปาร์คเลยนะ ไปต่อไปครับ ยอด แต่งเรือ แต่รถแบบนี้เราจำได้เพราะว่าอย่างที่สุวรรณภูมิมาประตู ตรงนี้มา ตรงเรือเฟอร์รี่แล้วเราก็เดินไป ให้มันไล่นะ
กลัวมันจะเลยไปเรื่อย
ตรงเนี้ยนะ เยอะไปหน่อยเนาะ
โอเค
ถึงแล้วค่ะ
แล้วเราถาม
เดี๋ยวเราจะลงตรงนี้ละ แล้วเราก็จะเดินต่อ สิ้นสุดสถานีรถบัส เรากำลังหาทางไป ที่พักเรา เรากำลัง ไปหาที่พักเรา มีคาสิโนอยู่ คาสิโนอยู่ตรงนั้นด้วย แวะคาสิโนก่อนไหมคะ
ต้นนี้ที่บ้านเราก็มีนี่ต้นอะไรนะที่ดอกมันสีแดง
ไม่รู้อ่ะ ต้นอะไรไม่รู้อ่ะ
สมัยเด็กๆก็ชอบมาทุบกิน
นู่นคาสิโนอยู่ตรงนู้น อันนี้เขาเรียกต้นอะไรไม่รู้บ้านเราน่าจะมีนะ กำลังเดินไปที่พักกัน
อันนี้มันเป็นรถแล้วค่ะไม่ใช่ทางคนเดินแล้วสำหรับรถ แบบสำหรับรถแล้วไง
ข้างๆก็จะมีร้านค้า นี่ร้านขายของ ขาย นี่ร้านขนมปัง โอ้ยขนมปังเยอะแยะเลย อันนี้ก็ใช่ เดี๋ยวเย็นนี้เราจะมาลองกันนะคะ ทริปนี้คือทริปตามล่าหาของกิน ที่พักเราอยู่ติดทะเลเลยค่ะ ฝรั่งนอนอาบแดดกัน เราอาจจะเดินอ้อมนั่นแหละ ยังเปิดประตูไม่ได้
มันอยู่ชั้นบน
อุปสรรคมีเป็นระยะระยะเขากำลังพาเราไป ที่ห้อง ที่พักติดชายหาดเลยนะ ห้องพัก อันนี้ห้องรับแขก มีโต๊ะกินข้าว
ไม่มีวิวทะเล
<laughs> ไม่มีระเบียง ไม่มีระเบียงข้างนอกเลยอ่ะ
นี่เราโดนนั่นหรือเปล่าเนี่ย
มีทีวีมีอะไรให้ ตอนแรกเห็นบอกว่ามีระเบียงนะ แต่พอมาแล้วไม่เห็นมีระเบียง อันนี้จะเป็น เครื่องซักผ้า เขามีเครื่องซักผ้าให้
ทำไมไม่มีระเบียงวะ
อันนี้ห้องครัวค่ะ ห้องครัวก็จะมีตู้เย็น ไม่มีอะไรเลย มีช็อกโกแลต มีช็อกโกแลต2แท่ง
ไม่มีทะเล นี่ก็มีนะ
มีไมโครเวฟ แล้วก็มีเตาอบ แล้วก็อันนี้ชั้น วางของ
ดูสิ ไอ้ Booking มันว่าไง
มีหม้อ มีหม้อ มี อุปกรณ์ให้ทำกับข้าว อันนี้ห้องครัวนะคะ แล้วก็มี3ห้องนอน อันนี้1ห้องนอน อันนี้เป็นตู้ เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าใหญ่มาก
เลเกนเทศ3ห้อง
อันนี้จะเป็นแบบ เตียงนอน 2เตียง อันนี้ห้องแรกนะคะ แล้วก็ มีอีกห้องนึง อันนี้จะเป็นเตียงเดี่ยว ตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าใหญ่มาก ห้องที่2 อันนี้ห้องที่3
ตัว โน่
นี่ห้องที่
นี่ไงมันเขียนอยู่นี่
3 มีทั้งหมด3ห้องค่ะ
เนี่ย
อันนี้ห้องอาบน้ำ
วิว
ไม่ใช่ อันนี้ห้องส้วม
ถนน วิวถนนอันสงบราบรื่น
อันนี้ห้องอาบน้ำ
ลงมาดูในเล็กๆไม่มีระเบียง
ดูอ่างเขา เท่มากเลย
เสียเวลาตั้งนาน
นี่ที่อาบน้ำ
ห้องน้ำสูงปกติ
สะอาดดีค่ะ ที่พัก ใช้ได้
ผ้าเช็ดตัว
เราจะมาพัก ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ตอนนี้เราต้องการน้ำเหลือง
นะ นั่งจองก่อนเหรอ
จองไว้ก่อน
เอา
เราจะนั่งหน้าชายหาดเลย ที่นี่เบียร์ถูกมากเลยอ่ะ 4 แก้ว 60 โครนอ่ะ กินจนเมาอ่ะ แก้วเดียวก็เมาละ
หน้าตลาดใกล้ไหม
เออใกล้
เรากำลังจะไปตลาดไปหาซื้อ น้ำซื้อเสบียงของใช้
เสบียงเสบียง
เพราะว่าเราต้องอยู่อาทิตย์หนึ่ง เสบียงมาจ้า
แม่ก็เช็ดตัวแค่สองผืนเหรอ
หมดนี่ 600 โครน
ไหนสองผืน อ๋อนี่สองผืนเหรอ
ของใช้ของกินที่นี่ถูกดีนะ
ไม่ลงเลย
เนี่ยหมดเนี่ย